บทที่สิบสี่ตอนครูอมตะ ฉันรู้หลัวเฟิงพยักหน้าการที่เขาสามารถอยู่ในที่ของเขาเพื่อนำทางเขาแม้ว่าเขาจะเป็นครูครูเพียงไม่กี่คนก็จะติดตามสาวกของเขาเสมอแน่นอนว่านี่เป็นโอกาสที่หายากและหลัวเฟิงก็รู้โดยธรรมชาติ ทุกคนรู้เรื่องนี้เจิ้นหยานอดไม่ได้ที่จะพูดบนหน้าจอว่าอย่างไรก็ตามมีเคล็ดลับในการเลือกครู เคล็ดลับหลัวเฟิงสงสัย ตามที่ฉันรู้ไม่ใช่แค่การยื่นคำร้องและระบุข้อกำหนดบางอย่างเช่นอาจารย์ที่เก่งกฎทองกฎอวกาศและเก่งเรื่องอาวุธจิตขั้นต่ำที่จำเป็นสำหรับการเป็นครูสำหรับสมาชิกของไพรเมอร์จะต้องเป็นทิเบตัน Immortal แม้ว่าจะมีการกล่าวว่าระดับของราชาอมตะและราชาแห่งจักรวาลสามารถใช้สำหรับการชี้แนะส่วนบุคคลได้เช่นกันแต่นั่นก็ต้องการความเต็มใจของพวกเขาเหล่านั้นและ Virtual Universe Company ก็บังคับมันไม่ได้ เจิ้นหยานก็ไม่สามารถอยู่เคียงข้างหลัวเฟิงได้เสมอไป เจิ้นหยานยิ้มบนหน้าจอฉันรู้คุณต้องการหาครูผู้เป็นอมตะที่เก่งในการรวมกฎทั้งสองของทองคำและอวกาศเข้าด้วยกัน หลัวเฟิงพยักหน้า แต่มีระดับอมตะมากมายบริษัทจักรวาลเสมือนจริงส่งได้แค่หนึ่งมาคุณทำได้เพียงทำตามเท่านั้นเจิ้นหยานยิ้มจะหาครูที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้อย่างไร คุณกลับไปเขียนใบสมัครแล้วเพิ่มประโยคหลังการสมัครเจิ้นหยานยิ้มและพูดบนหน้าจอบอกว่าคุณชื่นชมเทพผู้เป็นอมตะบูบูลูมากและหวังว่าบูบูลูจะเป็นอาจารย์ หลัวเฟิงเข้าใจทันทีที่เขาได้ยิน การส่งครูสอนระดับอมตะนั้นเป็นไปโดยสมัครใจผ่านระดับอมตะเหล่านั้น ขอบคุณครับอาจารย์หลัวเฟิงขยับตัวไปชั่วขณะหนึ่ง ในจักรวาลความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และผู้ฝึกนั้นเกินความสัมพันธ์เพราะยิ่งมันมีชีวิตรอดนานเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับการมีชีวิตอยู่หลายร้อยล้านปีแม้ว่าพวกเขาจะมีความสามารถที่จะทำให้ญาติของพวกเขามีชีวิตอยู่ถึง หนึ่งพัน ยุคญาติของพวกเขาก็จะยังตายในวันหนึ่งเมื่อญาติสนิทเสียชีวิตทีละคนลูกหลานที่ถูกพรากจากกันโดยไม่ทราบรุ่นอาจตายด้วยวัยชราหลังจากพบกันเพียงไม่กี่ครั้ง ความสัมพันธ์จะดีเท่าอาจารย์และศิษย์ได้อย่างไร อาจารย์และศิษย์ครูสอนเด็กฝึกเด็กฝึกแข็งแกร่งขึ้นบางทีเด็กฝึกจะสามารถเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังของครูได้ในอนาคต และเช่นเดียวกับเจิ้นหยานที่จริงจังกับการช่วยเหลือเหล่าสาวกในการวางแผนทีละขั้นตอนนี้เป็นกรณีสำหรับสาวกที่ได้รับการปรนเปรออย่างแน่นอน ในวันเดียวกันนั้นเองหลัวเฟิงได้ส่งอีเมลเพื่อส่งใบสมัครทันทีแอปพลิเคชันนี้ยึดตามสิ่งที่อาจารย์กล่าวครั้งแรกที่อธิบายถึงข้อกำหนดบางประการของเขาและประการที่สองคำแสดงความชื่นชมต่ออมตะบูบูลูอันที่จริงเกี่ยวกับอมตะคนนี้หลัวเฟิงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนที่อาจารย์พูด ในวันที่สามหลัวเฟิงได้รับอีเมลซึ่งมีเนื้อหาว่าบูบูลูอมตะยินดีที่จะเป็นครูของหลัวเฟิง ประมาณสิบวันต่อมา ในที่สุดบูบูลูก็มาถึงคฤหาสน์ของหลัวเฟิง ประตูหน้าคฤหาสน์ หลัวเฟิงเดินตามชายหัวโล้นดีแลนที่อยู่ข้างๆเขารอเงียบๆให้บูบูลูมาถึง ไปเถอะดีแลนพูดเบาๆอ้อหลัวเฟิงมองอย่างระมัดระวังในทันทีลำแสงสีทองในระยะไกลตัดผ่านท้องฟ้าทันทีแล้วตกลงมาที่พื้นต่อหน้าหลัวหลัวเฟิงเผยให้เห็นร่างนี้คือคนแคระที่แข็งแกร่งที่มีความสูงเกือบ หนึ่งจุดหก เมตรและผมยุ่งมีกลิ่นแอลกอฮอล์เล็กน้อยในร่างกายดวงตาของเขาถูกยับยั้งแต่มีแสงวาบเป็นครั้งคราว หัวใจของหลัวเฟิงขยับ คนแคระคนนี้ที่มีความสูงน้อยกว่า หนึ่งจุดหก เมตร แม้ว่าความคิดดังกล่าวจะเข้ามาในหัวของเขาแต่หลัวเฟิงยังคงให้ความเคารพครูและหัวหน้ายามต่างกันสถานะของเทพตมตะก็สูงมากเช่นกัน คุณคือหลัวเฟิงใช่ไหม ชายแคระผู้แข็งแกร่งเหลือบมองที่หลัวเฟิง หลัวเฟิงทำความเคารพ ชายแคระผู้แข็งแกร่งเหลือบมองดีแลนที่อยู่ถัดจากเขาและดีแลนก็แสดงความเคารพด้วยความเคารพ จากนั้นชายแคระผู้แข็งแกร่งก็เดินไปที่คฤหาสน์โดยมีหลัวเฟิงและดีแลนตามหลัง ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องการสอนลูกศิษย์เท่าไหร่ ชายร่างใหญ่คนแคระเดินและพูดเสียงดังพร้อมๆกันแต่เฉพาะหลัวเฟิงและดีแลนเท่านั้นที่ได้ยินทหารไม่ได้ยินอะไร ฉันใช้กรงเล็บได้ดีที่สุด ชายแคระผู้แข็งแกร่งพูดอย่างไม่ใส่ใจดังนั้นฉันจะใช้วิธีกรงเล็บเพื่อให้คุณเข้าใจกฎแห่งการกำเนิดอวกาศและที่มาของทองคำและให้คุณเข้าใจว่าต้องทำอย่างไรรวมกัน ครับหลัวเฟิงเชื่อฟังอย่างเคารพ กรงเล็บ เคล็ดลับให้ตายที่ดีที่สุดของสัตว์ร้ายเขาสีทองคือฉีกท้องฟ้าและกรงเล็บหนึ่งอันตามคำกล่าวฉีกฟ้าฉีกดิน ในความทรงจำที่สืบทอดมาของสัตว์เขาสีทองรวมกับภาพโบราณและเงารวมกับความคิดทางศิลปะโบราณที่มีอยู่ในรูปปั้นของเทพสัตว์ร้ายเทคนิคกรงเล็บนี้สามารถกล่าวได้ว่าดีที่สุดของหลัวเฟิงดีกว่าอาวุธพลังจิตและมีดสงคราม แน่นอนว่าการใช้ร่างกายมนุษย์ใช้วิธีกรงเล็บนั้นแย่กว่าแต่หลักฐานนั้นหนา โอ้ชายร่างแคระผู้แข็งแกร่งเหลือบมองหลัวเฟิงและยิ้มในที่สุดใช่ดีมากฉันชอบเด็กฝึกหัดที่เชื่อฟังและฉลาดมาเถอะไปที่สนามฝึกของคุณ หลัวเฟิงเดินไปที่สนามฝึกทันที ในด้านศิลปะการต่อสู้ จำลองฉากให้กลายเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวบูบูลูสั่งหลัวเฟิงปฏิบัติตามคำสั่งทันทีและฉากในสนามฝึกทั้งหมดเปลี่ยนเป็นจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลของท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวแน่นอนเนื่องจากพื้นที่จริงของสนามฝึกมีขนาดใหญ่มากหลัวเฟิงจึงสามารถเคลื่อนที่ได้ภายในไม่กี่ร้อยกิโลเมตรจากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลนี้ คนแคระบูบูลูและหลัวเฟิงต่างก็ยืนอยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว บูบูลูสั่งไปและแสดงความเข้าใจทั้งหมดในปัจจุบันของคุณเกี่ยวกับกฎไม่ว่าคุณจะใช้อาวุธหรือการต่อสู้ระยะประชิดความเข้าใจของคุณตอนนี้ไม่ว่าคุณจะแสดงมันออกมาอย่างไรฉันก็มองทะลุได้ได้อย่างรวดเร็ว ครับอาจารย์หลัวเฟิงกลายปลายเป็นภาพหลอนและเริ่มเหวี่ยงกรงเล็บของเขาบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เรียกเรียกเรียก นิ้วมืองอเหมือนกรงเล็บของสัตว์และรูปร่างของมนุษย์ทั้งหมดก็เหมือนผีเหมือนสัตว์ประหลาดที่โบกกรงเล็บของมันอย่างประมาทกลางอากาศกรงเล็บที่แหลมคมนั้นเกี่ยวข้องกับพื้นที่โดยรอบและกรงเล็บที่แหลมคมยังสร้างกรงเล็บยักษ์ย้ายสีทองพร่างพรายโดยตรงมีเพียงกรงเล็บสีทองที่ผิวปากในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาล นี่คนแคระบูบูลูแต่เดิมเป็นคนสบายๆแต่ใบหน้าของเขาดูประหลาดใจเมื่อมองดู ชั่วขณะหนึ่งหลัวเฟิงกลายเป็นแสงสีทองลงข้าง บูบูลู อาจารย์กรุณาแสดงความคิดเห็นด้วยหลัวเฟิงกล่าวด้วยความเคารพ คุณรู้จักเทคนิคการใช้เกรงด้วยเหรอคนแคระบูบูลูมองดูหลัวเฟิงด้วยสายตาแห่งความรักแข็งแกร่งมากเป็นเรื่องยากมากที่จะหาเด็กที่เหมาะสมก่อนที่คนแคระบูบูลูจะมาตรวจสอบข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับหลัวเฟิง แต่พบว่าหลัวเฟิงเก่งเรื่องกรงเล็บจริงๆและคนแคระบูบูลูก็มีความสุขมากจากก้นบึ้งของหัวใจ ในแง่ของการต่อสู้ระยะประชิดฉันยังใช้ความพยายามอยู่บ้างหลัวเฟิงกล่าว ไม่น่าแปลกไม่น่าแปลกใจที่เจิ้นหยานให้ความสำคัญกับคุณมากในเวลาไม่ถึงสองร้อยปีความก้าวหน้านั้นน่าทึ่งมากและคุณยังฝึกการต่อสู้ระยะประชิดด้วยหรือไม่ทักษะกรงเล็บของคุณดีมาก มันแย่กว่าคนเวอร์มากหลัวเฟิงกล่าว บูบูลูส่ายหัวฉันรวบรวมข้อมูลบางส่วนและดูวิดีโอของคุณฉันรู้ด้วยว่าโคร เทคนิคกรงเล็บนั้นทรงพลังมาก แต่เทคนิคการใช้กรงเล็บของเขาหลงทาง หือหลัวเฟิงสงสัย เทคนิคกรงเล็บของคุณมีศักยภาพไร้ขีดจำกัดคนแคระบูบูลูมองหลัวเฟิงด้วยความพึงพอใจฉันไม่มีอะไรจะแก้ไขคุณเนื่องจากคุณรู้เทคนิคกรงเล็บ มันจะง่ายต่อการเรียนรู้ จากนี้ไปฉันจะสอนคุณชุดของความลับเหมือนกรงเล็บ สามพัน ดาวซึ่งเป็นชุดของความลับที่สร้างขึ้นโดยฉันและด้วยความลับชุดนี้คุณจะมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับกฎแห่งทองคำและกฎแห่งอวกาศ ครับหลัวเฟิงตอบด้วยความเคารพ อมตะบูบูลูพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เนื่องด้วยความสัมพันธ์ของเจิ้นหยานบูบูลูคิดว่าเขาควรจะจริงจังกว่านี้หน่อยแต่เมื่อได้เห็นอัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ในเทคนิคกรงเล็บเขาก็รู้สึกประทับใจทันทีที่เขามาเขาก็สอนวิธีการลับทั้งหมด สามพัน ดาวให้เขา บูบูลูไม่รู้ เทคนิคกรงเล็บของหลัวเฟิงแท้จริงแล้วเป็นเชื้อสายของรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายและแน่นอนว่าเขากำลังเดินไปตามทางที่แท้จริง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลัวเฟิงได้อุทิศจิตสำนึก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาในการค้นคว้าและศึกษากับคนแคระบูบูลูหลังจากเรียนรู้แล้วให้สัตว์เดรัจฉานเขาทองในโลกภายในต่อไปเพื่อทำความเข้าใจสิ่งนี้ทำให้บูบูลูตระหนักว่าความเข้าใจของหลัวเฟิงก้าวหน้าไปในอัตราที่น่าอัศจรรย์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจิตสำนึกคือการยอมรับมรดกของเทพเสียงเวทมนต์ต่อไป